ทุกท่านครับ คนเก่าคนเดิมนะครับ รอดปี 66 มาด้วย สะดวกโยธินเนาะ ปลายปีอาจจะไม่ โชคอาจจะยังไม่เข้าข้างเราเนาะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความ มุ่งมั่นและตั้งใจครับท่านทุกท่านครับนะ โชคมันไม่มาง่ายๆหรอกมันต้องทำงานนะ หลายคนก็บ่นจังเลยเศรษฐกิจบ่ดีเนาะมันก็บ่ดีอีหลีนั่นแหละ ตอนนี้อะไรก็ยากครับพี่น้องครับ ไส้เดือนเขาก็อยู่ของเขา ท่านใดอยากจะได้ไส้เดือนไปเลี้ยงไปตกปลาก็ทิ้งกลางเข้าไปนะครับ 0818787089 ครับผม เข้าไปนะครับอยากจะได้มูลไส้เดือนอยากจะได้ หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องไส้เดือนก็ เชิญได้นะครับผม สักพักหนึ่งก็จะล่อนมูลแล้วครับเนี่ยเนาะเต็มเลย ท่านใดที่สนใจโทรเข้าไปได้นะครับพร้อมส่งครับผมต้องดินปลูกอะไรต่างๆมากมายเมื่อเช้าตื่นมาแต่เช้าตั้งแต่ตี 3นั่นมั้งนี่ <laughs> มาฟังบอลพี่น้องมาฟังบอล หงส์ก็ชนะซะแล้วนำจ่าฝูงยาวเลย นี่เอามะละกอมาใส่ถุงนะครับแยกแล้วผักกระโดนหากออกแล้วพี่น้องมาใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ส้มโอโอ้ยรากงามมากพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ฝรั่ง กิมจูนะครับ กลายเป็นสะเดามันดีเลย ใส่ใบสักออกรากงามเร็วมากครับพี่น้อง ถอนปุ๊บออกรากอย่างรวดเร็วเลย เนาะท่านใดมีใส่ใบสักตอนนะครับอ้าวดาวเรือง อาจจะ นิ่งๆไปนิดหนึ่งดาวเรืองแต่ตอนนี้ตอนแล้วนำมาลงกระถางจะจัดให้สวยๆเผื่อมีท่านใดที่สนใจนะครับยังไม่ลงกระถางที่ตัดไปแล้ววันนี้น่าจะเสร็จทั้งฝรั่งทั้งสะเดามันนะครับผม หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องลงไว้แล้วนะครับ มอนเอามีเหี่ยวอยู่หนึ่งต้นไว้ แต่ไม่เป็นไร ลงเรียบร้อยแล้วอันนี้หมอนนะครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นดำตุรกีผมว่าเนี่ยมันดำดีจริงๆเลยเนี่ย ดำตุรกีนี่อร่อยนะครับเป็นหม่อนที่อร่อยเลย นี่ไม้สวยงามนี่พริกตัวนี้ก็ยังงามเหมือนเดิม ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงออกดอกพรึบเลยนะครับผม 0818787089 นะพี่น้องนะเจอกันแต่เช้าๆอยากได้อะไรอยากจะเข้าไปเยี่ยมไปเยียนกันก็ ขอเชิญนะครับผมบ้านทุ่งกระโดน ตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมาครับพี่น้องครับ บุญรักษ์ของเองครับผมสวัสดีครับ